ระบบการยืมเงินต้องพิจารณาแล้วก็ปรับเงื่อนไขลดทอนกันลงกว่าเดิมนะครับ เพราะผู้ที่ต้องการสินเชื่อเพิ่มมากขึ้นทุกวัน เพิ่มมากพอๆกับโรคระบาดที่ทวีความรุนแรงนั่นเอง นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ ธุรกิจสินเชื่อรายย่อยอเนกประสงค์นะครับ ต่างหาหนทางที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนแบบไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้ได้เข้าถึงแหล่งเงินได้ง่ายขึ้น และก็ช่วยลดการกู้ยืมนอกระบบอีกทางนะครับ การขอรับสินเชื่อโดยใช้ไม้ยืนต้นเป็นหลักทรัพย์ในการประกันนะครับ ถือว่าได้รับความนิยมมากนะครับ เนื่องจากว่าให้วงเงินตั้งแต่ 50,000 สูงสุดกันที่ 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้นะครับ แม้ว่าคุณจะเป็นเกษตรกร ครอบครัวในเกษตรกร รวมไปถึงประชาชนนะครับ ที่ต้องการใช้ไม้ยืนต้น เป็นหลักทรัพย์ในการประกันในการขอสินเชื่อนะครับ ซึ่งมันมีกฎหมายรับรองชัดเจน และก็ถือเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยนะครับ ปลูกต้นไม้ยืนต้นบนที่ดินกรรมสิทธิ์ของตนเองนะครับ เพื่อการออมนะครับ แล้วก็เพื่อการลดการยืมเงินกู้นอกระบบอีกทางนะครับ ปัจจุบันนะครับ นอกจากธนาคารธกสแล้วนะครับ ก็ยังมีบริษัทพิโกไฟแนนซ์หลายแห่งนะครับ ที่เขาให้สินเชื่อโดยการใช้ไม้ยืนต้นเนี่ยนะครับ ไปเป็นหลักทรัพย์ในการประกัน และต้นไม้นะครับที่ส่วนใหญ่จะนำมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการประกันทางธุรกิจ ส่วนใหญ่ก็จะได้แก่ต้นยาง ยางพารา ต้นสักแบบนี้นะครับ ยังมีต้นไม้อื่นๆนะครับ ที่สามารถนำมาใช้เป็นหลักประกันได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะขามนะครับ มะกอกป่า สะเดา ตะโก ต้นแดง ประดู่ป่าเป็นต้นเนี่ยนะครับ คุณสามารถจะกู้เงินได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดหรือว่าโค่นต้นไม้นะครับ นอกจากต้นไม้ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะใช้อย่างอื่นมาเป็นหลักประกันได้นะครับ ก็เช่น บัญชีเงินฝาก รถยนต์ รถจักรยานยนต์ ที่ดินเป็นต้นนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่ธนาคารธกสทุกสาขา หรือบริษัทพิโกไฟแนนซ์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณนะครับ สินเชื่อทุกอย่างไม่ได้ง่ายเหมือนกับการพูดนะครับ ฉะนั้นความจริงเนี่ยขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแหล่งบริการนั้นๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ